กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่าน ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป ก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกนะครับผมเป็นเนื้อผงชานหมากนะครับผมของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอันนี้จะเป็นผงชานหมาก รู้สึกว่าจะมีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลาง 4.5 เซนติเมตรนะครับผม สร้างในปีพ.ศ. 2547 นะครับผมเป็นเนื้อผงชานหมากล้วนนะครับผมแล้วก็จะมีเนื้อโลหะต่างๆเช่นเนื้อทองคำ เนื้อเงินเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับผมเนื้อนวโลหะนะครับแล้วก็มี ที่เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับผมที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเนี่ยครับผมก็คือเนื้อผงชานหมากนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าพิเศษสุดจริงๆนะครับผมเพราะว่าเป็นพระที่มีขนาดใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนื้อมวลสารนี้ไม่ต้องห่วงเลยฮะ มีปริมาณอยู่ มากกว่าวัตถุมงคลรุ่นไหนๆนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผมก็โดยมากเราจะสร้างกันเป็นเหรียญนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เหรียญในทรงน้ำตาลแว่นแบบจตุคามรามเทพนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับผมจากขอบด้านนอกนะครับผมไปจนถึงขอบด้านนอกอีกด้านหนึ่งนะครับผม 4.5 เซนติเมตรนะครับผมนะฮะประมาณจตุคามรามเทพเลยนะครับผมตรงกลางจะเป็นรูปหลวงตาบัวนะครับผมในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์พินข้างเล็กน้อยนะครับผม นี่ฮะอักขระลายยันเป็นอักขระ พระคาถาชัยมงคลนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นฟอนต์ลายมือของหลวงตามหาบัวนะครับผมเขียนพระมหาบัว ญาณสัมปันโนนะครับผมแล้วก็เป็นอุณาโลมติดหัวท้ายนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันพระคาถาชัยมงคลนะครับผมตรงกลางเป็นรูปยันองค์พระนะครับเป็นแบบพระควัมปติหรือพระปิดตานะครับผม นี่ฮะ อักษรด้านบนเขียนชัยมงคลนะครับผม จะมีอักขระลายยันอยู่ทั้งสองข้างนะครับผมก็จะเป็นหัวใจยุงทองนะครับผมหรือความตอนหนึ่งในโมรปริตนะครับผมนะโมวิมุตตานังนะครับผมอีกด้านหนึ่งนะครับนะโมวิมุตติยา นะครับแล้วก็ ด้านล่างตัวยันชัยมงคลนี่เขียนนะชาลีตินะครับผมตัวที่ไม่ชัดอยู่นี้นะครับผมก็จะลงวันที่14 พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2547 นะครับผม นี่ฮะเขียนวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีนะครับ หนาประมาณ น่าจะประมาณ1 เซนนะครับผมอันนี้ คาดเดานะครับผม แต่ก็ น่าจะใกล้เคียงนะครับประมาณเซนหรือเซนกว่าๆนะครับผมโดยมากแล้วพระที่ ใช้เนื้อมวลสารที่เป็นผงชานหมากแบบนี้นะครับผมที่เห็นกันส่วนใหญ่นะครับผมจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ว่าองค์นี้เรียกได้ว่ามีมวลสารพิเศษผสมอยู่ด้วยนะครับผมไม่ใช่เฉพาะเนื้อชานหมากอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าปริมาณเนื้อชานหมากนี้จะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าออก สี แดงอมชมพูนิดๆนะครับผม นี่ฮะ เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะจัดสร้างเป็นโลหะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินนะครับผมแต่ว่าปริมาณการจัดสร้างของเนื้อเงินนี่รู้สึกจะประมาณ90 เหรียญนะครับผมทองคำนี่ผม จำไม่ได้นะครับผมแล้วก็เนื้อโลหะอื่นๆนี่ปริมาณไม่แน่ชัดนะครับ นี่ฮะ เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมของหลวงตามหาบัวที่เรียกได้ว่าสร้างได้อย่างสวยงามฮะแล้วก็อลังการในขนาดนะครับผมเพราะว่ามวลสารนี่เป็นมวลสารวิเศษผงวิเศษต่างๆนะครับผมที่มีความเกี่ยวพันกับหลวงตามหาบัวนะครับนำมารวบรวมไว้แล้วก็ ผสมเป็นผงนะครับผมแล้วก็อัดขึ้นพิมพ์ในพิมพ์โลหะนะครับผม นะฮะ ก็เป็น วัตถุมงคลของหลวงตาอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่หลวงตาได้เมตตาให้มีการจัดสร้างนะครับผมสมัยเมื่อก่อนนี้มีคนขออนุญาตหลวงตาจัดสร้างเยอะนะครับผมแต่ว่าหลวงตาก็ไม่ได้อนุญาตนะครับผมมาในชั้นหลังพอหลวงตาท่านมีอายุมากขึ้นนะครับผมก็มีการลบเล้าสร้าง เป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเป็นจำนวนมากนะครับผมหลวงตาก็ อนุญาตให้นะครับ ในชั้นหลังนี้ก็เลยพบว่า วัตถุมงคลของหลวงตานี่ก็มีอยู่ มากพอสมควรจริงๆนะครับผมเพราะว่า เป็นบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรียกได้ว่าเต็มแล้วจริงๆนะครับผมพออนุญาตให้มีการจัดสร้าง แป๊บเดียวในแต่ละปีนี่ครับผมมีอยู่เป็นร้อยเป็นพันรุ่นนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ นำมา แนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถ้าได้เนื้ออื่นนะครับผมที่เป็นเนื้อโลหะในรุ่นเดียวกันก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาร่วมกันอีกนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
เป็นความจริงที่บอกว่าคนเราพาเงินไปไม่ได้เมื่อเราตาย แต่มันก็เป็นความจริงว่าเมื่อใดก็ตามที่เราขาดเงินเราก็มีความรู้สึกว่าเราเหมือนตาย เงินน่ะซื้อความรักไม่ได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เงินไม่มีเราก็มักจะพบว่าความรักมันก็ค่อยๆหายไป เงิน ไม่สามารถซื้อการนอนหลับได้ แต่มักจะพบว่าเมื่อใดที่เราไม่มีเงินเรามักจะนอนไม่หลับ เงินไม่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้ แต่เราก็มักจะพบว่าสุขภาพที่ดีมักจะต้องมีการจ่ายเงิน เงิน มันทำให้คนโง่ดูเหมือนคนฉลาดเพราะเขารู้สึกว่าเขามีเงิน แต่เมื่อใดก็ตามที่คนฉลาด ขาดเงินเขาจะรู้สึกว่าเขาโง่ลงทันที เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ดูเหมือนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องการเงิน ท่านทั้งหลายครับดูแลเงินของท่านไว้ให้ดี
อ๋อ